เห็นเรียกร้องเหลือเกินทุกคนกลับมาแล้วนะกับเปิดแพ็ค เอฟ ซี ยี่สิบหก แต่นี่คือแพ็คฟรีที่เราได้มาจาก Squad Battle ไม่ต้องพูดเยอะนะ ก่อนจะดูว่ากดหัวใจกันให้คนละหนึ่งหัวใจแต่เพื่อเป็นกำลังใจให้พอรู้แล้วว่าแม่งก็เกลือแล้วไม่ต้องพูดเยอะเรากดเลยแพ็คแรก ยังไง แอบดูผ่านกระจก โอ้โห ฟาบินโย เงียบพี่ค่ะ ฟาบินโย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอดควรเฮ้ยยังไม่เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะใช้ point เขียวเปิดแล้ว อันนี้คือแบบเรียกน้ำย่อยก่อน โอ้โห ใครบ้างวะเนี่ย fodder ทั้งนั้น มินเท เฮ้ย มินเทใช้ได้อยู่ โอเค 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 เฮ้ย ไม่เป็นไร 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 แพ็คฟรี แพ็คฟรี ทุกคน แพ็คฟรี ชอบใจกันใหญ่ เห็นเกลือมาเนี่ย แหม มีความรักมานานวันนี้มาเติมเกลือซะหน่อยเบบี
อะไรวะแป๊บนึงนะ เวสต์แฮม
เวสต์แฮมเหรอใครอะคะ โบเว่นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โบเว่นเหรอ
เออเหมือนจะมาบ่อยอยู่นะ
ไอ้เชี่ยโบเว่นตัวซ้ำพี่มีแล้ว จารอดโบเว่น เวสต์แฮม รู้จักเวสต์แฮมด้วยเหรอ
รู้จักสิ
เยเดอร์ เยเดอร์โคตรเอาอะครับ เหลืออีกสองแพ็คทุกคนไปเร็วหน่อยนะ อันนี้คือแบบแพ็คฟรีจาก Squad Battle แปดสิบสี่บวก ขอ เอ อี ที เก้ ก็ได้อะ อีเวนต์พิเศษ
ซี ดี เอ็ม
ซี ดี เอ็ม ลีกอะไรคะพรีเมียร์ลีกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่ออะไรคะ
ซีรีส์เอ
ซี ซี อาร์ ซี ดี เอ็ม ใครอะ
โล
โรบอตก้า
ไม่ใช่โลเคส
โลคาเตลลี่เหรอ
เออโลคาเตลลี่
โอ้ยแปดสิบสี่ไม่ก็แปดสิบสี่จริงๆ เกลืออย่างงี้คือเกลือ โลคาเตลลี่ ไม่ใช่โรบอตก้านะ แม่งเอ้ย เยี่ยมจริงๆ อยากจะเนี่ย ยกนิ้วให้ อี เอ ชอบใจกันใหญ่แหม เห็นเกลือน่ะชอบ ขอมีความสุขบ้างไม่ได้เหรอ ไม่ต้องแบบมาทำหน้าทุกเวลาเปิดแพ็คอะเราเอาเกลือไปแลกเกลือมานะ ห้าคูณแปดสิบ ซึ่งเขาเปิดได้ฮาแลนด์กันเปิดได้แบบเวียดอะไรอย่างเงี้ย มาเลยดีกว่า ไม่กดเองนะ เราจะให้แบบคนที่สุ่มกาชาที่ญี่ปุ่นให้เราได้ตัวดีๆนะอยากได้อะไรก็ได้เขากดให้เราเบบีกดให้พี่หน่อยครับ
มันกดดันอะกดตรงไหน
กดกด X ค่ะ กด X ถือไว้เลย ถือให้พี่เลย แล้วไหว้พี่ด้วยนะ
ซี เอ เอ็ม
ซี เอ เอ็ม ทีมอะไรคะ
บันเดสลีกา
บุนเดสเหรอ ใครวะ
ดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์
ไม่ใช่
ยูเลียนบันเหรอ
บรัน
บันใช่ไหม
อืม
stat เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบสามโอ้ย
คลิปสั้นจัด
ชอบ ชอบใจ เดี๋ยวนะ คนเปิดด้วยกันเขาต้องแบบเซ็งเป็นเพื่อนนะ
อ๋ออ๋ออุ้ยเซ็งว่ะแม่งเอ้ย
<laughs> เฮ้ย เยเดอร์ได้เทสโก้โลตัสมาว่ะ